5 ราศี โชคลาภพุ่งแรง ดวงรวยไฟลุก เตรียมตัวรวยไฟลุก ทุกอย่างดูจะเป็นใจและนำพาความมั่งคั่งเข้ามาโดยไม่ต้องเหนื่อยเกินไป คนรอบข้างยังต้องอึ้ง ได้แก่ ราศีมีน ราศีกรกฎ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีมังกร ช่วงนี้ถือว่าเป็นวาระแห่งความมั่งคั่ง เพราะโชคลาภกำลังพุ่งแรงเกินต้าน เหมือนฟ้าเปิดเส้นทางใหม่ให้ดวงการเงินของคุณสว่างไสวขึ้นแบบฉับพลัน มีโอกาสที่เงินทองก้อนโตจะหล่นใส่ ชีวิตจากที่เคยนิ่งหรือเหมือนติดขัด ก็จะค่อยๆ คลี่คลายและเปลี่ยนแปลงไปในเงินที่รวยไฟลุก แบบที่คนรอบข้างยังต้องอึ้ง ในช่วงเวลานี้ พลังดวงดาวส่งผลให้การเงินของทั้ง 5 ราศีได้รับแรงสนับสนุนอย่างเต็มที่ มีโอกาสสูงที่จะได้ลาภลอย หรือโชคแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่ว่าจะจากการเสี่ยงดวงเล็กๆ น้อยๆ รายได้เสริมที่มาจากงานอดิเรก หรือแม้แต่โอกาสทางธุรกิจที่คนอื่นหยิบยื่นมาให้ ทุกอย่างดูจะเป็นใจ และนำพาความมั่งคั่งเข้ามาโดยไม่ต้องเหนื่อยเกินไป โดยเฉพาะใครที่มีความตั้งใจทำงานมาตลอด จะยิ่งเห็นผลเป็นเงินก้อนโต ในช่วงนี้เงินไหลมาเทมา เก็บไม่ทัน และบางคนอาจจะได้โอกาสใหม่ๆ ที่ต่อยอดให้ชีวิตมั่นคงระยะยาวขึ้นไปอีก เรียกได้ว่า ฟ้าเปิดประตูให้ดวงชะตาเปลี่ยนจากเหนื่อยมาเป็นเฮงแบบเต็มพลัง ช่วงนี้หากได้ทำบุญเล็กๆ น้อยๆ หรือช่วยเหลือผู้อื่น จะยิ่งหนุนดวงให้พุ่งแรงยิ่งกว่าเดิม เป็นเหมือนเชื้อไฟที่ทำให้ดวงรวยไฟลุกสว่างไสวแบบไม่ดับง่ายๆ 5 ราศีนี้อยู่ในจังหวะที่โชคกำลังหนุน เงินทองกำลังเรียกหา วาสนากำลังโอบอุ้ม เตรียมรับทั้งลาภลอยและความมั่งคั่ง ที่จะเปลี่ยนชีวิตให้รุ่งเรืองได้เลย